สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกายันศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างอูดิเนเซ่กับเอซีมิลานลาลิกาสเปนคู่ระหว่างบาเลนเซียกับเซบียาบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างโวล์ฟบวกกับแอร์บีไลป์ซิกลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างลองกับแลงลีกาสองเยอรมัน คู่ระหว่างฮัมบูร์กกับบาวชไวและกรอยเทอร์เฟิร์สกับโคโลนเอลีกออสเตรเลีย คู่ระหว่างเมลเบิร์นซิตี้กับบริสเบนรอและปิดท้ายที่ลีกทูอังกฤษคู่ระหว่างนอร์ทเคาน์ตี้กับซันฟอร์ดและนี่คือทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุย แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับ หรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับ วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างอูดิเนเซ่กับเอซีมิลานโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอซีมิลานต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นเอซีมิลานครับที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้งส่วนอูดิเนเซ่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง ฟอร์ม ห้านัดหลังสุดของอูดิเนเซ่ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยแพ้เจนัว ศูนย์หนึ่ง แพ้อินเตอร์มิลาน หนึ่งสอง แพ้เวโรนา ศูนย์หนึ่ง เสมอลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง และชนะปาม่า หนึ่งศูนย์ อูดิเนเซ่ได้แค่แต้มเดียวจาก สี่ เกมลีกหลังสุด และแพ้รวด สาม เกมติดต่อกัน อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง สถานการณ์ของทีมนั้นลอยตัว สภาพทีมยังคงขาดอเล็กซิสซานเชสกองหน้าตัวเก่าชาวชิลีที่เจ็บน่อง เคียนานเดวิดกองหน้าชาวอังกฤษที่เจ็บกล้ามเนื้อ โฟเรียนโตแวงกัปตันทีมชาวฝรั่งเศสที่เจ็บเท้า ลัสวาน สาวาในทวารโรมาเนียที่นิ้วหักรวมถึงจอแดน เซมูล่ากองหลังซิมบับเว และอีซักตูเร่กองหลังที่ยืมตัวมาจากลอริยอง ซึ่งเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดช่วงลงสนามทั้งหมดคอสตารุนยาอินกุนซือชาวเยอรมัน เตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่หน้าจะวางอีเก้บาโบแข้งสเปน ประสานงานร่วมกับลอเรนโซลุคค่า โดยแดนกลางจะมีออยเอ ซาราก้า ดาวเตะกระทิงดุกับเยสเปอร์ คาสตอม บัญชาการฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอซีมิลาน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยเสมอเฟิออเรนติน่า สองสอง เสมออินเตอร์มิลาน หนึ่งหนึ่ง แพ้นาโปลี หนึ่งสอง ชนะโคโม่ สองหนึ่ง และชนะเลเช่ สามสอง ปีศาจแดงดำตามตีเสมอฟิออเรนติน่า สองสอง ในเกมล่าสุดหลังเป็นฝ่ายตามหลัง สอง ประตูอยู่อันดับที่ เก้า เหมือนเดิมและห่างพื้นที่ยุโรปเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนแล้วครับณเวลานี้ข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือ สองกองหน้าเชมี่อับราฮัมแข้งจออังกฤษเจ็บต้นขาและซานติอาโก ฮิมิเนสดาวยิงจังโก้เจ็บหัวเข่ารวมถึงขาดลูเบนลัปเตอร์ชีกองกลางอังกฤษที่ผ่าตัดไส้ติ่งด่วนก่อนเกมล่าสุดสอแววปิดเทอมยาวขณะที่เอมมาสันรอยัลแบ็กบราซิเลียนยังไม่หายบาดเจ็บน่องทางด้านของยูนุสมูซากองกลางสหรัฐก็ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกในเกมนัดล่าสุดด้วยเหตุผลทางแท็กติกนัดนี้อยู่ในข่ายพิจารณากุนซือเซโจคอนไซเซาเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไคลวอลเกอร์ยึดตำแหน่งแบ็คขวาขณะที่คริสเตียนพูลิซิตติเยนี่ไรเดอร์และราฟาเอลเรอัลพร้อมปั้นเกมลุกสนับสนุนหน้าเป้าลูก้าโยวิชหกธรรมชาติชาวเซอร์เบีย ทัศนะคู่นี้อยู่กลางตารางห่างกัน แปด คะแนนอูดิเนเซ่ฟอร์มไม่ดีในช่วงหลังแต่ยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านเกมนี้ไม่ยอมง่ายๆขณะที่เอซีมิลานแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้น แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในเกมล่าสุดหลังเร่งเครื่องตามตีเสมอทั้งที่ตามหลังอยู่ ศูนย์สอง อย่างไรก็ตามแนวรุกค่อนข้างมีปัญหาดูแล้วโอกาสบุกชนะไม่ง่ายอูดิเนเซ่มีสิทธิ์แบ่งแต้มฟันธงรองอูดิเนเซ่ยันอยู่ หนึ่งหนึ่ง โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างอูดิเนเซ่กับเอซีมิลานเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองครับศึกลาลิก้าสเปนในเวลาตีสองเกมระหว่างบาเลเซียกับเซบียาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บาเลเซียต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาหนึ่งครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดสุดของบาเลนเซียชนะสามเสมอสองโดยชนะเรอัลมาดริด สองหนึ่ง ชนะมายอร์กา หนึ่งศูนย์ เสมอจิโรนา หนึ่งหนึ่ง ชนะเรอัลบายาโดลิด สองหนึ่ง และเสมอโอซาซูน่า สามสาม ไอ้ครั้งข่าวพลิกล็อกบุกคว่ำเรอัลมาดริด สองหนึ่ง ด้วยประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เป็นชัยชนะนัดที่สามจากสี่เกมลีกหลังสุดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ห่างโซนตกชั้นเพิ่มเป็น หก คะแนนแล้วสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยจะขาดเพียงอีบันไข่เม่กองกลางที่ยืมตัวมาจากปอร์โตซึ่งมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและเชอรี่กอเรียฟูลแบ็กโปรตุเกสที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าแต่คราวนี้ก็คือสองฟูลแบ็กดิมิทีฟันกูเย่และโคเซกายารวมถึงปีกอย่างหลุยริโอคาพ้นต้นแบนกลับมาทั้งสามรายเกมที่แล้วกุนซือกาลอสก็เบลานแพ็กเกมรับด้วยสูตร ห้า สี่ หนึ่ง แต่นัดนี้น่ากลับมาเล่นมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามปกติหน้าเป้าอูโกดูโรฮีโร่ในเกมล่าสุดมีลุ้นทีมตัวจริงแทนที่อูมาซาดิโดยมีอันเดอันเมดาดิเอโกโลเปสและหลุยริโอคาปั้นเกมสนับสนุนด่านสุดท้ายจอร์จี้มามาดัสวิลลี่มือกาวชาวจอร์เจียที่เตรียมย้ายไปลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าฟอร์มหมึกเซฟจุดโทษได้ในเกมที่แล้วพร้อมประจำการฟอร์มห้าด้านหลังสุดของเซบียา ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยแพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งสอง แพ้เรอัลเบติส หนึ่งสอง แพ้แอตเลติกบิลเบา ศูนย์หนึ่ง ชนะเรอัลโซเซดาด หนึ่งศูนย์ และเสมอราโยบายากาโน หนึ่งหนึ่ง เซบีย่าเสียประตูให้กับแอตเลติโกมาดริดในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม พ่าย หนึ่งสอง มาในเกมล่าสุดและเป็นความปราชัย สาม เกมลีกติดต่อกันในลีกหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางแล้วและห่างไปที่ยุโรป สิบสอง คะแนนด้วยข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือรูเบนวากัสกองหน้าสวิตเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังรวมถึงอาเดียเปโดซ่าแบ็กซ้ายเจ็บคนขาหนีบขณะที่ตอมกีเนนซูเซนเตอร์แบ็กยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บต้นขากุนซือกาเซียปิเมนตาเตรียมปรับทัพจากเกมล่าสุดแดนหน้าชิเดราเอยูเก้แข้งไนจีเรียพร้อมออกสตาร์ทปีกซ้ายแทนที่ของวากัสขนานไปจากโดดี้ลูคิบากิโอปีกขวาชาวเบลเยียมหน้าเป้าอีซักโรเมโรต้องแย่งตำแหน่งกับอาคออาดัมทัศนะค้างข่าวผลงานดีขึ้นชัดเจนหลังเปลี่ยนโค้ชเก็บผลการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องด้วยแท็กติกและสปิริตรวมถึงความมั่นใจในช่วงหลังขณะที่เซบีย่ายังทรงๆสุดๆเกมรุกหวังผลได้แต่เกมรับมียุบให้เห็นตลอดดูแล้วชั่วโมงนี้บาเลนเซียเชียร์ได้ฟันธงต่อบาเลนเซียชบเฉียว สองหนึ่ง ครับคู่ที่สามเกมบุนเดสลีกาเยอรมันเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับเกมระหว่างโวล์ฟบวกกับแอร์เบไลซิกโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอโวล์ฟบวกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นโวล์ฟบวกที่ชนะไปได้สามครั้งแอร์เบไลซิกเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของโวล์ฟบวกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแพ้อูนิโอนเบอร์ลิน ศูนย์หนึ่ง แพ้ไฮเดนไฮม์ ศูนย์หนึ่ง แพ้เอาส์บวก ศูนย์หนึ่ง เสมอซาโปลี หนึ่งหนึ่ง และชนะแวนเดอร์เบรเมน สองหนึ่ง หมาป่าเมืองเบียร์พ่ายรั่วสามเกมบุนเดสลีกาหลังสุดและได้แค่แต้มเดียวจากสี่เกมล่าสุดอยู่อันดับที่สิบสองห่างพื้นที่ยุโรปอยู่หกคะแนนยังมีลุ้นเล็กๆสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยยังขาดเซบาสเตียนโบนอเดนิสวาโปรคอนสแตนตินอสคูเยลาเคสมาติอัสสวานเบิร์กมาติสออมเชลี่และบาตอสเบียเล็กที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือราฟฮาเซนฮันเทนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สามสี่หนึ่งสอง แดนหน้าฝากความหวังเอาไว้ที่มูฮัมเหม็ดอามูราได้ยิงแอลจีเรียที่ยืมตัวมาจากแซงซิลัวและกดไปแล้วสิบประตูในลีกฤดูกาลนี้ผนึกกำลังกับพัทริกวิมเมอร์แข้งออสเตรเลียโดยมีโยนัสวินดาวเตะเดนมาร์กสมบทเพลย์เมเกอร์ปั้นเกมสนับสนุนฟอร์มห้านัดสุดของแอร์เบไลซิกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะโฮฟเฟนไฮม์ สามหนึ่ง แพ้สตุตการ์ด หนึ่งสาม แพ้ไม่ใช่กระบัก ศูนย์หนึ่ง ชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ และเสมอฟรายบวก ศูนย์ศูนย์ แอร์เบไลซิกตกรอบแอร์เบไลซิกตกรอบ ดี เอฟเบโพคาหลังพ่ายสตุตการ์ด ศูนย์หนึ่ง กลางสัปดาห์ที่แล้วก่อนเปิดบ้านทุบโฮฟเฟนไฮม์ยึดอันดับที่ห้าห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแค่แต้มเดียวสภาพทีมยังขาดซาแวร์เชลเยอร์อันโตนิโอนูซาเบนจามินเฮนริกที่บาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็มีลุ้นในตัวออสซานอุราโอโกหายเจ็บต้นขากลับมาคาดว่าโซโลกุนซือรักษาการเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ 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 สอง เหมือนเกมล่าสุดคู่น่าจะวางหลุยโอเปนตากับเบนจามินเชสโกที่ทำไป แปด และ สิบเอ็ด ประตูในลีกตามลำดับ พร้อมลากตะข่ายด้วยกันด้วยมีชาบี้ซินโมนแข้งฮอลแลนด์ปั้นเกมทางซ้ายขนานไปกับริดเล่บากูที่ทำหนึ่งประตูในเกมล่าสุดทัศนะโวบวกได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ช่วงหลังฟอร์มไม่เฉียบคมนักหากเกมหลังสุดเสมอไปถึง สี่ นัดและแพ้ หนึ่ง นัด ขณะที่แอร์เบไลซิกกำลังควบพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างไรก็ตามค่อนข้างฝืดครับเกมนอกบ้านช่วงหลังไม่ชนะเลย เจ็ด เกมมาแล้วเสมอ สี่ นัดและแพ้ สาม นัดยิงไม่ได้ สี่ เกมติดต่อกันด้วยแต่แนวรับเหนียวแน่นใช้ได้มุมเจ้าเปิดกว้างอย่างไรก็ตามเรทนี้แนะให้ลุ้นโวฟบวกในฐานะเจ้าบ้านมีสิทธิ์เฉือนชัยมากกว่านิดๆฟันธงโวฟบวกเฉือน หนึ่งศูนย์ คู่ที่สี่เกมลีกเอิงฝรั่งเศสเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างลองพบกับแรงโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลองต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นลองนัดเดียวชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของลองชนะสามแพ้สองโดยชนะแซงเอเตียน หนึ่งศูนย์ แพ้ลิว ศูนย์หนึ่ง ชนะแรน หนึ่งศูนย์ ชนะมาเซ หนึ่งศูนย์ และแพ้เลออัพ สามสี่ ลองชนะสามจากสี่เกมลีกหลังสุดด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งหมดอยู่อันดับที่ เก้า ห่างพื้นที่ยุโรปอยู่ ห้า คะแนนเกมนี้นิว เอลไอนาวีกองกลางตัวเก่งติดโทษแบนขณะที่โยนาตากลาดิดเยเรมีอับโบนิโฟเดนิสเทซิสโยแอนแนซาเวตมาตินซาเตียโนและเรมี่ลาสการีบาดเจ็บทั้งหมดคาดว่าวิลสติลกุนซือชาวอังกฤษเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่น่าจะวางเวสลีย์ซาอิดกับโฟเรียงโซตาโกกัปตันทีมลงล่าตะข่ายด้วยกันโดยมีเอนดี้ดิยุกสมมติเพลย์เมเกอร์ฟอร์มห้านัดล่าสุดของแรนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้สตาร์บุก ศูนย์หนึ่ง ชนะคาน สองหนึ่ง ชนะมาเซ สามหนึ่ง เสมอแบรส ศูนย์ศูนย์ และแพ้โอแซ ศูนย์สอง แรงยังล่อแหลมต่อการตกชั้นหลังพ่ายสตาร์บุก ศูนย์หนึ่ง ในเกมล่าสุดอยู่อันดับที่ สิบหก อันเป็นพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นห่างโซนปลอดภัยอยู่หนึ่งคะแนนแนวรับหมดสิทธิ์ใช้งานเซดิกคลิเปเซนเตอร์แบ็กตัวหลักที่ติดโทษแบนหลังโดนใบแดงโดยตรงในช่วงทดเจ็บเกมล่าสุดนอกจากนั้นทีมยังคงขาดกาเบรียลมอสกาโดและยาย่าโซฟาน่ารวมถึงกลุ่มเจ็บยาวอย่างโมฮัมเหม็ดดารามีและเรดาคาดาที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายกุนซือซองบาดิยาวาร่าจัดหมากด้วยระบบสามเซนเตอร์มาตลอดนัดนี้จะยึดสูตรเดิมด้วยแนวรับอาจใช้ดาวรุ่งนอร์เวย์มันคอมแยนที่จะทำหน้าที่แทนคิสเปโดยจะทำงานร่วมกับโจเซฟโอกูมูและโมรีบาเน่ริมเส้นจุนยาอิโตะและมามาดูเดียนกองเดินเกมสนับสนุนเคนโตะนากามูระกองหน้าชาวญี่ปุ่นทัศนะลองช่วงหลังเขี้ยวขึ้นเน้นสามแต้มนัดนี้ยังดูดีกว่าขณะที่แรงมาสู้ตายเน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนอย่างไรก็ตามการขาดเซนเตอร์ตัวเก่งอาจจะส่งผลกับทีมอยู่ไม่น้อยดูแล้วลองมีโอกาสเบียดชนะสูงลุ้นยิงขาดสองเม็ดได้ฟันธงต่อรองเฉียบคมครับเกมนี้ส องศูนย์ คู่ที่ห้าเป็นเกมลีกาสองเยอรมันในเวลาห้าทุ่มครึ่งเกมระหว่างฮัมบูร์กกับบาวชไวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฮัมบูร์กต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฮัมบูร์กที่เอาชนะไปได้สามครั้งบาวชไวเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดสุดของฮัมบูร์กชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะเนิร์นแบก สามศูนย์ เสมอเอลเฟแบก ศูนย์ศูนย์ ชนะมันได้บวก สามศูนย์ ชนะฟอร์ทูน่าดูเซลดอฟ สี่หนึ่ง และแพ้พาเดบอล ศูนย์สอง ฮัมบูร์กฟอร์มโดสี่เกมหลังเก็บสิบแต้มและเสียแค่ประตูเดียวยิบจ่าฝูงห่างอันดับสามไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นหกคะแนนสภาพทีมยังขาดโนอาคัตแชบักและอาบูบากาซูมาโอโรสองกองหลังที่ยังคงเจ็บยาวส่วนเดวี่เชลเคกองหน้าและโยนาดเมมเฟิร์สกองกลางต้องเช็คความฟิตฟอร์มห้านัดสุดของบ่าวฉวยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งโดยชนะพาเดบอล สามสอง เสมอพรอยเซนมึนสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง เสมอโฮสไตคีน สองสอง แพ้เฮทัมเบอร์ลิน หนึ่งห้า และเสมอฮันโนเวอร์ หนึ่งหนึ่ง บ่าวฉวยแซงชนะพาเดบอล สามสอง ในเกมล่าสุดเป็นชัยชนะนัดแรกในรอบหกเกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่สิบหกอันเป็นพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นโดยแต้มเท่าพื้นที่ปลอดภัยสภาพทีมลุ้นเช็คความฟิตของสองกองกลางโจอันโกเมสและซิดนีย์รากิเบอร์แต่ติโนคาซาลีนายทวารและซีดีซาเน่กองหน้ายังไม่พร้อมคืนสนามในเกมนี้คาดว่าอาจจะคัมแบ็กเร็วสุดในช่วงสุดสัปดาห์หน้าทัศนะฮัมบูร์กจากฝูงลีกาสองเยอรมันฟอร์มแกร่งต่อเนื่องเกมรับเหนียวแน่นเกมรุกปิดกล่องได้ตลอดในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วขณะที่บาวชไวมีพิชนะเกมที่แล้วแต่เกมรับยังรั่วครับดูแล้วเสียประตูเยอะมากที่ผ่านมามาเยือนอย่างนี้ก็ไม่น่ารอดลุ้นฮัมบูร์กยิงขาดสองเม็ดฟันธงต่อฮัมบูร์กกระดูกโคลเบิร์ก สองศูนย์ ครับคู่เดียวนะครับเกมลีกาสองเยอรมันอีกหนึ่งคู่ครับเกมระหว่างกอยเทอร์เฟิร์สกับโคโลนโดยคู่นี้แข่งขันในเวลาห้าทุ่มครึ่งอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โคโลนต่อปอปอผลงานกับพวกแข่งทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นโคโลนได้ชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดสุดของกอยเทอร์เฟิร์สชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยแพ้ดัมสตัดศูนย์หนึ่งเสมอชาวแก้ศูนย์สี่ สามสามชนะยานเรเกนบวก สามหนึ่งแพ้เนินแบบ ศูนย์สาม และเสมอมักได้บวก หนึ่งหนึ่ง กรอยเทอร์เฟิร์สเสียประตูท้ายเกมในเกมล่าสุดพ่ายดัมสตาร์ท ศูนย์หนึ่ง ทำให้เก็บได้แค่สองแต้มแบบสี่เกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่สิบสี่ห่างพื้นที่เพลย์ออฟเจ็ดคะแนนบานิเมียเออร์โกตากองหน้าช่วยลงเล่นได้จากติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่มาโคเมเยโฮเฟอร์ยูเลียนกรีนชาชาบานเซ่นิวโฮแบร์และเคริมซานาโนกูลุ้นเช็คความฟิตทั้งหมด ฟอร์มห้านัดสุดของโคโลนชนะสามแพ้สองโดยแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ศูนย์หนึ่ง ชนะพาเดอร์บอล สองหนึ่ง แพ้เวิร์ส หนึ่งสอง ชนะดัมสตัด สองหนึ่ง ชนะโอม หนึ่งศูนย์ แพ้บ้าพ่ายคาบ้าต่อแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ศูนย์หนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหยุดผลงานชนะรวดสามเกมลีกก่อนหน้านั้นอยู่รองจ่าฝูงห่างไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นอยู่สี่คะแนนครับสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของผู้เล่นหลายรายไม่ว่าจะเป็นเนโอ เตลเล่ ยาคบสติน คิสเตนเซน ยูโซกาซิเบโกวิดลิตอนใหม่หน้า ยากาคูเบ โทตอนิก ลูก้า คีเลียน ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมด ทัศนะก่อยเทอร์เฟิร์สฟอร์มฝืดลงมาเกมรุกใช้ได้แต่เกมรับเสียประตูก็ยังได้เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่โคโลนมึงแพ้มาในเกมล่าสุดขาบ้านนัดนี้เน้นเต็มสูบด้วยคุณภาพที่มีแพ้มากมีดีพอบุกคว้าสามแต้มกลับออกไปครับฟันธงต่อโคโลนบุกเชือด หนึ่งศูนย์ คู่ที่เจ็ดเกมเอลีกออสเตรเลียเวลา สี่โมงสามสิบห้านาทีนะครับเกมระหว่างเมลเบิร์นซิตี้กับบริสเบนรอด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เมลเบิร์นซิตี้ต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเมลเบิร์นซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนบริสเบนรอเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของเมลเบิร์นซิตี้ชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะเซนทรัลโคลส หนึ่งศูนย์ ชนะซิดนีย์ สามสอง แพ้นิวคาสเซิลเจ็ต ศูนย์หนึ่ง ชนะแม็กอาเธอร์ ศูนย์สอง ชนะเวลลิงตัน หนึ่งศูนย์ สโมสรในเครือซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปกำลังฟอร์มดีชนะสี่จากห้าเกมลีกหลังสุดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามห่างจากฝูงออกแลนด์หกคะแนนสภาพทีมเกมนี้มีปัญหาล่าสุดซามูเอลซูปราเยนเซนเตอร์ฝรั่งเศสเจ็บขานัดนี้หายไม่ทันขณะที่เจมส์นอยเวนฮูเซนแมทธิวเล็กกี้จิมมี่เยโก้เจแดนนีคอฟสกี้ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บกุนซือออริเลโอวิลมัสจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเป็นแม็กคาบูโตโดยมีเมดินเมเมติที่กดหนึ่งประตูในเกมล่าสุดปั้นเกมรุกร่วมกับอันเดียนคูเอ็นและมาโฮติริโอทีมตัวมาจากกาสโกเซลติฟอร์มห้านัดล่าสุดของบริสเบนรอชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยแพ้แม็กอาเธอร์ หนึ่งห้า แพ้ออกแลนด์ ศูนย์หนึ่ง ชนะเพิร์ธกอรี่ สามหนึ่ง เสมอเอดิเลดยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง และเสมอเมลเบิร์นวิกตอรี่ หนึ่งหนึ่ง บริสเบนรออยู่รองบ๊วยของลีกหลังพ่ายยับต่อแม็กอาเธอร์คาบ้าน หนึ่งห้า เกมล่าสุดทำให้แปดเกมลีกหลังสุดชนะแค่นัดเดียวโดยที่เหลือแพ้สี่เสมอสามนะครับสภาพทีมจะขาดโคลี่บราวน์เบนจามินวอลแลนด์ที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ทั้งคู่นอกจากนั้นเกมล่าสุดยังมาเสียเฮนรี่โอเร่กองหน้าที่เจ็บเพิ่มถ้าลูกกุนซือรูเบนแซตโควิดอาจจะปรับทัพจากระบบ สี่ สี่ สอง ในเกมที่แล้วกลับมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกครั้งหลังผลงานย่ำแย่อย่างต่อเนื่องหน้าเป้าอาซูมาอาบูบากาดาวเตะโปรตุเกสนำทัพทัศนะเมลเบิร์นซิตี้ฟอร์มดีกว่าเกมรุกเฉียบคมปิดเกมได้ตลอดแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่เบสเบนรอพ่ายยับยับสองเกมติดต่อกันนัดนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนอย่างไรก็ตามแนวรับอ่อนยวกพร้อมโดนดูแล้วรอดยากเจ้าบ้านลุ้นซัดขาดสองเม็ดฟันธงต่อเมลเบิร์นซิตี้กระทุ้ง สองศูนย์ ครับปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดนะครับเกมลีกทูอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างน็อตเคาน์ตี้กับซันฟอร์ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้น็อตเคาน์ตี้ต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสี่เกมหลังสุดนะครับเป็นซันฟอร์ดที่เอาชนะไปได้สามครั้งน็อตเคาน์ตี้เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของน็อตเคาน์ตี้ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้โครเชเตอร์ ศูนย์หนึ่ง ชนะมิลตันคีน สามศูนย์ ชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ สองศูนย์ เสมอครู ศูนย์ศูนย์ และแพ้เชสเตอร์ฟิลด์ หนึ่ สอง นอร์ทเคาน์ตี้พ่ายโครเชสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง ในเกมล่าสุด เก็บเจ็ดแต้มใน สาม เกมหลังสุดก่อนหน้านั้นแบบไม่เสียประตู อยู่อันดับที่ หก ต่อกลุ่มเพลย์ออฟเลื่อนชั้น สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือสจวตเมนาอาจยึดผู้เล่นชุดเดิม ชาลีไวเทเกอร์ปีกซ้ายฟอร์มร้อน พร้อมลากเลื้อยสนับสนุนกองหน้าตัวเก๋าเดวิดแมคโกดิขณะที่อาลาซาน่ายัตตาพร้อมเดินเกมรุกอีกฝั่งฟอร์มห้านัดล่าสุดของซันฟอร์ดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยเสมอจิมแฮม สองสอง เสมอบาโร หนึ่งหนึ่ง ชนะบรอมลีย์ สามสอง ชนะกริมิทาว หนึ่งศูนย์ และแพ้เชสเตอร์ฟิลด์ ศูนย์สี่ ซันฟอร์ดเก็บ แปด แต้มจาก สี่ เกมลีกหลังสุด โดยเสมอรวด สอง เกมหลังอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ห่างไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้น เจ็ด คะแนน สภาพทีมจะขาดโคสต็อกตันศูนย์หน้าที่เจ็บตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ และก็คาดว่าจะเป็นซานซิสโอคอนโคกับฮาคีฟอาเดราคุนเตรียมจับคู่กันในแดนหน้า ส่วนเบนวูดเบิร์น อดีตแข้งลิเวอร์พูลพร้อมปั้นเกมรุกอยู่ข้างหลังในฐานะเพลย์เมเกอร์ ทัศนะสองทีมต่างต้องการแต้มเพื่อลุ้นไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นน็อตเคาน์ตี้เพิ่งแพ้มาในเกมล่าสุดนั้นนี้ขอแก้ตัวในบ้าน ขณะที่ซันฟอร์ดฟอร์มกำลังดีระยะหลังแพ้ยากดูแลมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองซันฟอร์ดมีแต้มครับคู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง และนี่คือทีเด็ด สามสเต็ปเทพในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับใส่เลยอูดิเนเซ่บาเลนเซียวูฟบวกลองฮัมบูร์กโคโลนเมลเบิร์นซิตี้และซันฟอร์ดมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างอูดิเนเซ่กับเอซีมิลานเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ